สวัสดีครับ พบกับผมก่อนในช่อง วันผีคืนขนลุก ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องวันนี้ ผมขออนุญาตเจ้าของสถานที่ รวมถึงดวงวิญญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่าน ที่อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ขอผมได้เล่า เพื่อเป็นอุทาหรณ์และแบ่งปันประสบการณ์ โดยไม่มีเจตนาลบหลู่ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าผมพูดสิ่งใดผิดพลาด หรือล่วงเกินไป ขอกราบขอขมาไว้ณที่นี้ด้วยครับ เรื่องนี้เนี่ยเริ่มต้นเมื่อ 20 ปีที่แล้ว มีผู้หญิงคนหนึ่งมาเล่าให้ฟัง เป็นเพื่อนของคนนี้แหละครับ ขอตั้งชื่อว่าคิน ตอนนั้นผมเนี่ยยังเป็นเด็ก ก็เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ซึ่งเขาก็เป็นรุ่นพี่ เขาบอกว่ามีเรื่องผีเรื่องหนึ่งที่น่ากลัวมากๆ มาเล่าให้พวกในกลุ่มฟัง มีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งที่ต่างจังหวัด จังหวัดระยอง อำเภอบ้านค่าย สามีภรรยาคู่นี้ตั้งใจทำงาน เก็บเงินกลับบ้าน แต่ไม่ใช่คนไทยครับ แต่เป็นเพื่อนบ้านเรา สามีภรรยาคู่นี้เนี่ย ซึ่งไม่ใช่คนไทย และทำงานที่นี่ เขาก็เก็บเงินสร้างบ้านที่ขอบประเทศของตัวเอง เรื่องน่ากลัวสยองอะไรจะเกิดกับสามีภรรยาคู่นี้ เราไปรับฟังกันเลยครับ สามีภรรยาคู่นี้ก็เก็บเงินเก็บทองที่ทำงานอยู่ประเทศไทย มา 6-7 ปี ทั้งคู่ก็รู้สึกว่าพร้อมที่จะกลับบ้าน ทุกอย่างก็ดำเนินการไป ทั้งคู่ก็เก็บเงินเก็บทองส่งกลับบ้านไป มีครอบครัวใหญ่ที่เขาจะกลับไปดูแล ก็ส่งเงินกลับบ้านไปที่นู่นจนสร้างบ้านได้หลังใหญ่โต แต่เขาไม่รู้เลยว่าสามีภรรยาคู่นี้ไม่ได้กลับบ้าน และไม่ได้ถึงประเทศตัวเอง ต่อมาในเดือนสุดท้าย สามีภรรยาคู่นี้ก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเก็บเงิน เพื่อจะขอลาเจ้านายและกลับประเทศตัวเอง เขาจะกลับประเทศตัวเอง เจ้านายก็เสียใจ ก็ให้โบนัสและเงินสนับสนุน เพิ่มเป็นเงินสด เพียงแค่ตัวเขามาก็คือ 200,000 เขาถือเงินสดนั้น ทั้งสามีภรรยา และเงินเดือนของตัวเองที่เป็นเงินสด และนั่งรถกลับมาที่ชายแดนประเทศของตัวเอง และพี่คนนี้ก็อยู่เล่าเรื่องกับผม เขาเองก็ไม่ใช่คนไทยครับ และเขาก็เป็นเพื่อนบ้าน และกลับบ้านด้วยกัน แต่เขากลับไปที่ชายแดน กลับไปที่บ้าน ก่อนจะออกเดินทางไปถึงที่บ้านเขา และเขาก็ได้พักที่โรงแรมหนึ่งคืน เพื่อที่เขาจะได้พักผ่อนตอนกลางคืนและเช้าถึงจะออกเดินทางไปที่บ้านของเขา ในค่ำคืนนี้พวกเขาจะได้พบเจอสิ่งใดที่หลอนๆต่อจากนี้รับฟังได้เลยครับ สามีภรรยาคู่นี้มาถึงโรงแรมแต่ไม่ใช่ประเทศเรา สามีภรรยาคู่นี้ได้ขึ้นไปเปิดโรงแรมและขึ้นไปแบบเงียบๆ สิ่งหนึ่งที่เขาไม่รู้เลยว่ามีคนสะกดรอยตามเขาอยู่ และเขาก็เห็นทุกอย่าง ว่าในกระเป๋ามีอะไร คนที่ตามมาก็คือมิจฉาชีพ และมิจฉาชีพนั้นรู้กันกับเจ้าของโรงแรม โจรสองคนนี้มาอยู่ด้วยกัน ก็วางแผนจะทำอะไรสักอย่าง และสามีภรรยาก็ยังไม่รู้ว่าทั้งคู่นั้นจะถูกฆ่าไว้ในห้องนั้น ทั้งคู่ที่เดินทางมาเหนื่อยมาก ก็ได้เข้ามาอาบน้ำเตรียมตัวของเขาเรียบร้อย แล้วก็เตรียมตัวนอน สักพักหนึ่งนั้นเอง ก็มีกลุ่มชายฉกรรจ์พังประตูเข้ามา แล้วก็รุมทำร้ายทั้งสองจนเสียชีวิต ข้าวของทุกอย่างก็อยู่เหมือนเดิม และศพกับเงิน ก็ถูกโจรนั้นเอาไปทั้งหมด และศพนั้นก็ถูกผ่ายัดไว้ในเตียงทั้งสองศพ ถูกยัดไว้ในที่นอนและเย็บกลับที่เดิม เหมือนว่าศพนี้ได้หายไปเอง ไม่มีใครเห็นสองสามีภรรยานี้เลย จนมีเด็กคนหนึ่งที่เป็นชาวไทย และชอบเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ เด็กคนนี้มาเช่าโรงแรม ก็ได้ห้องนี้เป็นห้องพัก และก็ได้รีบขึ้นไปอาบน้ำทำกิจวัตรของตัวเองเสร็จ แล้วเขาก็ทิ้งตัวนอนลง เขาไม่รู้เลยว่าศพที่ถูกหั่นยัดไว้ในนั้นขึ้นอืดอยู่ภายในใต้เตียง กลิ่นศพก็ยังไม่ออกมา แต่มีอย่างหนึ่งที่เขาสัมผัสได้ว่าห้องนี้ต้องมีอะไรแปลกๆ แต่เขาพยายามไม่สนใจว่าสิ่งที่เขาสัมผัสอะไรแปลกๆนั้น นั่นแหละเป็นเรื่องจริง ต่อมาเขาเตรียมตัวลงไปนอน หลังตัวเองก็ไปชนกับศพ และตัวเขาก็หลับไป และได้ฝัน ในฝันนั้นเขาได้เห็นชายหนึ่งคน หญิงหนึ่งคน มาก้มกราบเขา และตัวเขานั้นไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาฝันนั้นคืออะไร สองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คนที่เสียชีวิต กับคนที่ไม่เสียชีวิต แต่ดันมาสองศพนี้อย่างที่ตัวเองก็ไม่คาดถึงว่าจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นอยู่จริงๆ และอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือเด็กที่ต้องมาอยู่ในนี้ และได้ช่วยเหลือปลดปล่อยวิญญาณในนี้ไปในตัว เขาก็ได้ทิ้งตัวลงนอนและก็เคลิ้มหลับจนสนิท จนเข้าสู่ภวังค์ จนข้างหูได้ยินเสียงว่า ช่วยพวกผมด้วย เสียงเบาๆ เหมือนพูดไม่ออก พอเด็กนั้น ได้ตั้งใจฟังชัดๆ ก็มีอีกเสียงขึ้นมาว่า ช่วยหนูด้วย หนูอยู่ข้างหลังพี่ เมื่อเขาได้ยินเสียงจบ เขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา และได้กลิ่นเหม็นเน่าหมาดๆ เขาบอกว่าอยู่ข้างหลัง เขารู้สึกว่าห้องนี้เย็นผิดปกติ และก็สงสัยว่าข้างหลังคืออะไร สิ่งที่ได้ยินข้างหูเมื่อตะกี้ก็คือ เตียงที่เขานอน และเขาก็พลิกเตียงขึ้นมา และก็ได้เห็นว่า มีมือหนึ่งหลุดออกมาจากใต้เตียง เป็นข้อมือใหญ่ๆ บวมๆ เขาเองก็ตกใจสุดขีด เขา ก็เลยวิ่งลงมา แต่ข้างล่างโจรที่เคยอยู่ ก็หนีออกเอาคนใหม่เข้ามาแทน คนที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย และที่พวกเขาพบเจอนั้นก็คือศพที่อยู่ใต้เตียง และเขาก็แจ้งตำรวจฝั่งประเทศนั้นมาช่วยดูแลในเรื่องนี้ ตำรวจ ก็ได้จัดการดำเนินคดีแต่ละคน แต่ไม่มีใครรู้เลย ว่าสองคนนี้ถูกฆ่าได้อย่างไร และมีอะไรอยู่บ้าง เหตุการณ์นี้ วิญญาณสองคนนี้ ได้อาฆาตแล้วครับ หนึ่งในโจรคนแรก ผมขอตั้งชื่อว่าสอน ศพแรกนี้ ที่วิญญาณไปหาครับ เป็นคนขับรถ10ล้อ ขับมาเป็น10ปีแล้ว ขับอยู่ประเทศนั้นนานมาก วันนี้ครับคือวันตายของเขา ความตายนั้น คืบคลานเข้ามา โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลย เขานั้นก็ขึ้นมาเตรียม ตัวเตรียมของ ขับรถไปส่งของตามปกติ สิ่งที่เขาไม่รู้เลย วันนี้มีวิญญาณดวงหนึ่ง จะมาเอาชีวิตเขา หรือเรียกง่ายๆว่าเจ้ากรรมนายเวรครับ วันนี้ครับ คนขับรถคนนี้ขึ้นของเสร็จเตรียมตัวออกขับรถมาส่งของที่ไทยครับ เขาจะต้องไปที่สระบุรี แต่เขาไม่รู้เลยครับ ว่าตัวเองนั้นจะไม่ได้ไปถึงสระบุรี รถได้เกิดอุบัติเหตุคว่ำ คนขับเสียชีวิต กระจกบาดคอจนเสียชีวิตคาที่ในเหตุการณ์นี้ วันแรกครับ วันเดียวกันเหตุการณ์ที่2ในรอบนี้ คนคนนี้ผมขอตั้งชื่อว่าดินนะครับ คนที่เสียชีวิตคนนี้ ครอบครัวกำลังแย่ ทำมาหากินก็ไม่ขึ้น เงินที่ปล้นมาก็หมดไปอย่างไม่เหลือ วันนี้สิ่งที่เขาไม่รู้ และสิ่งที่เขาต้องพบเจอ คือการเสียชีวิตแบบผิดมนุษย์มนาแบบไหน เราไปรับฟังกันเลยครับ ดินก็ทะเลาะกับเมียตัวเอง รู้สึกว่าเขานั้นไม่ไหวแล้ว เขาอยากจากไปทั้งแบบนี้เลย ไปให้พ้นๆ เขาเลยตัดสินใจหยิบปืนครับ การตัดสินใจครั้งนี้ มีวิญญาณสองดวงที่มายืนข้างๆ ส่งกระแสจิตทำทุกอย่างเพื่อให้ดินเหนี่ยวไกให้ได้ ดินหนีแรงกรรมไม่พ้นครับ ดินหันปืนเข้าหาหัวตัวเอง และยิงตัวเองเสียชีวิตดับคาที่ครับ ศพที่สองนี้ทำให้คนที่เหลือรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆ สองคนนี้ตายอย่างไม่น่าตายเลย เพื่อนๆของเขาได้คิดว่าพวกเขาไม่น่าตายไวขนาดนี้ คนที่เหลือก็ได้แค่คิด 3 วันต่อมา ก็มีศพที่3ตามมาติดๆ ผมขอบอกก่อนนะครับ ใครที่ไม่โอเคก็อย่าฟัง ฉากนี้ค่อนข้างน่ากลัวครับ ผมขอตั้งชื่อว่าดาว คนคนนี้คือหนึ่งในคนที่ทุบหัวสองสามีภรรยาจนเสียชีวิต เขาก็ได้เป็นศพต่อไปที่จะตายอย่างสยดสยอง น่ากลัวมากๆ สิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกว่าคนคนนี้วันนี้จะได้เสียชีวิตแบบไหน ไปฟังกันครับ เขาติดหนี้การพนัน และถ้าวันนี้ไม่หาเงิน 200,000 คืน ชีวิตมึง ลมหายใจมึง กูจะเอาไปให้หมด ผมไม่รู้ว่าสิ่งหนึ่งที่พี่เขาเล่ามา แค่เอาสนุกสนานหรือเป็นคำพูดขู่ จนทำให้ไม่อยากทำเรื่องนี้ แต่คำขู่นั้น ก็ไม่เป็นผล2 วันต่อมา ศพสุดท้ายนี้ น่ากลัวแค่ไหน ผมขอตั้งชื่อว่าแดน เป็นเพื่อนกับคนนี้แหละครับ เขาก็เป็นคนสนิทกันแดนก็พาเพื่อนไปว่ายน้ำตามปกติของเพื่อน ว่ายน้ำไปคุยไปแบบ เพื่อนยังไงเป็นอะไรบ้าง และก็เกิดเหตุการณ์อยู่ๆพวกเขา ก็เป็นตะคริว จนจมน้ำเสียชีวิตครับ และเหตุการณ์นี้ก็ดำเนินไป โดยสิ่งที่หลายๆคนคาดไม่คิด ว่าศพต่อไปนี้ อยู่ดีๆเป็นอะไรนั้น เราก็ไม่ทราบเลย ผมขอตั้งชื่อว่า ตัน ท่านเป็นคนเก็บตัวเก็บอาการความคิดเอามาอยู่ที่ตัวเอง ไม่ว่าใครจะพูดอะไร เขาก็ชอบเก็บมาคิดแทนคิดเองเออเองไปคนเดียวแต่ครั้งนี้ เรื่องนี้ ทำให้เขาต้องเสียชีวิตครับ และจะเสียชีวิต น่าสยดสยองแบบไหนเชิญไปฟัง คนกลุ่มนี้ได้ไปรุมตีต่างชาติ2 คนจนเสียชีวิต เขา เป็นคนที่คอยทุบหัว2 คนต่างชาติจนเสียชีวิต รอบนี้ เจ้ากรรมนายเวร ท่านมาเอา ท่านก็ห้ามเขาไม่ได้ และคนนี้ครับเสียชีวิตแบบพิสดาร อยู่ดีๆ10 ล้อมาจากไหนไม่มีใครทราบ และเหล็กที่อยู่บนรถ ก็พุ่งตรงมาหาเขา และเสียบผ่านร่างเขา จนเสียชีวิต เพราะทนแผลไม่ไหว รู้ไหมครับ ในอีก part หนึ่ง อีกฝั่งได้พูดว่า ทำไปเพื่ออะไร ศพนี้เกิดขึ้น และคนที่เหลือค่อนข้างกลัว จนผู้ชาย ก็หนีไปอุปสมบท และส่วนผู้หญิงที่อยู่ในเหตุการณ์ ก็มาบวชเป็นแม่ชีและอุทิศส่วนกุศลให้เขาไปทั้งหมด และเรื่อง ก็มีแต่เพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆเคยมีประสบการณ์เจอผีหรือเรื่องลี้ลับอะไรแบบนี้ ลองมาแชร์ในคอมเมนต์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวันผีคืนขนลุกด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ฟังจนจบสวัสดีครับ